ฉันถามว่าฉันนามสกุลอะไร
เอ่อ จี
ฮะโอ๊ย
ลูกชายของดิฉันกำลังอบรมพนักงานอยู่ค่ะ
กล้าทำรองเท้าแฟนฉันเปื้อนเหรอฮะ
เราเป็นหัวหน้าเขาจะตบจะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ทางโรงแรมถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะที่ท่านประธานกับท่านรองมาเยี่ยมเยือนค่ะ
พอดีวันนี้หนูกับคุณพ่อว่างนะคะ ก็เลยแวะมา
อ๋อค่ะท่านรอง
และเป็นไงบ้างครับที่นี่ ผมลงทุนไปเกือบห้าสิบล้าน ไม่ทราบว่าลูกค้า happy ไหมครับ
happy ค่ะยิ่งตอนนี้ดิฉันให้ลูกเดี่ยวมาช่วยดูทุกอย่างหายห่วงเลยค่ะ
ครับ
ฉันถามว่าฉันนามสกุลอะไร ตอบ
จิต เอ่อ จิต
เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ
จิตอะไร เร็วๆ
เออ ผมจำไม่ได้จริงๆครับคุณมะเดี่ยว
จำไม่ได้เหรอ
คุณพ่อคะ ข้างล่างมีคนทะเลาะกับรปภค่ะ
ไหนลูก
นี่ค่ะคุณพ่อ
อ๋อ นั่นมันตาเดี่ยวลูกชายของดิฉันกำลังอบรมพนักงานอยู่ค่ะ เขาเป็นรองผู้จัดการที่นี่
อ๋อ ครับ
ฮะโอ๊ย
คุณพ่อคะ
เกิดอะไรขึ้นลูก
เขาตบหน้ารปภด้วยค่ะ
โอ้โหก็เป็นธรรมดาแล้วค่ะปลาใหญ่กินปลาเล็กพวกเราอยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารจะทำอะไรกับพนักงานพวกนี้ก็ได้ อย่าไปซีเรียสเลยค่ะท่าน
ผมจำนามสกุลไม่ได้ คุณถึงกับตบหน้าผมเลยเหรอครับ
เออ นามสกุลของฉัน จิตรชื่นฤทัย จำใส่หัวแกไว้ด้วย
ถ้าแกไม่จำนะข่าวนี้จะได้โดนฝ่ามือฉันแน่
เออ แล้วคุณแม่ฉันท่านชื่ออะไรนามสกุลอะไร
เออ ผู้จัดการท่านชื่อคุณจุ๋ม จิตรชื่นฤทัยครับ
รอดตัวไป เอากระเป๋าแฟนฉันที่ท้ายรถไปไว้ที่ห้อง เอ หนึ่งหนึ่งห้า ด้วย
ยกดีๆด้วยล่ะไม่งั้นโดนหลังแหวน
เออ ครับ
ผู้หญิงคนนั้นคือใครคะ ทำไมถึงกล้าทำกับรปภขนาดนั้น
เป็นแฟนของตาเดี่ยวนะคะ เขามาพักที่นี่ ก็เลยช่วยอบรมพนักงานไปด้วยค่ะ
จริงๆ เขาเป็นคนนอก ไม่น่าแสดงกิริยาแบบนี้ใส่พนักงานของเรานะคะ ถึงจะเป็นพนักงานเราก็ไม่ควร
ค่ะ
แล้วเขามาพักจ่ายเงินหรือเปล่าคะ
ไม่ได้จ่ายค่ะ ใช้โควต้าพักฟรีของพนักงานนะคะ
อ้าว มันโอนย้ายสิทธิ์ให้คนนอกได้ด้วยเหรอครับ
แบบนี้มันก็เป็นช่องทางให้พนักงานโกงได้นะสิคะคุณพ่อ
นั่นน่ะสิลูก ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
ค่ะท่านประธาน
ขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ
พี่เดียว รองเท้าหนูเปื้อน
เออหนูขอโทษจริงๆค่ะ เดี๋ยวหนูไปหาผ้ามาเช็ดให้นะคะ
เช็ดเหรอ
คะ
จัดมาเลยค่ะพี่เดี่ยว รองเท้าหยกแพงด้วย
กล้าทำรองเท้าแฟนฉันเปื้อนเหรอ ฮะ
คุณพ่อ
นี่มันเรื่องอะไรกัน คุณตบหน้าผู้หญิงเหรอ
เออเออคือคือ
แหมท่าน มันก็ธรรมดาแหละค่ะ เราเป็นหัวหน้าเขาจะตบจะทำอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ
แสดงว่าคุณจุ๋มเห็นด้วย ที่ลูกคุณจุ๋มตบผู้หญิง
ก็ไม่ถึงกับเห็นด้วยหรอกค่ะ แต่มองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะคะ
อ๋อ สังคมปลาใหญ่ กินปลาเล็กใช่ไหมครับคุณจุ๋ม
โอ้ยก็ประมาณนั้นแหละค่ะท่านประธาน
คุณพ่อคะ
จ้ะลูก มานี่สิ
ครับท่านประธาน โอ๊ย
คุณพ่อคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
เพราะว่ามันแปลกๆลูก หนูลองดูสิ
ค่ะ
โอ๊ย
เป็นไงบ้างลูก
หนูว่าไม่โอเคค่ะคุณพ่อ
ท่านคะ ท่านรองคะ มาตบลูกชายดิฉันทำไมล่ะคะ
ก็สังคมปลาใหญ่กินปลาเล็กยังไงล่ะคะ ลืมไปแล้วเหรอคะคุณจุ๋ม
แต่นั่นตาเดียวลูกชายดิฉันนะคะท่านรอง
เหรอครับ แต่พนักงานที่ลูกชายคุณตบเขาก็เปรียบเสมือนลูกของผม และผมก็เป็นคนจ่ายเงินเดือนเขาไม่ใช่คุณ
จุ๋มทราบแล้วค่ะท่าน
จริงๆแล้วการทำร้ายร่างกายมันผิดกฎหมายและผิดกฎบริษัทด้วยนะคะ
กฎบริษัทและบทลงโทษคืออะไรอะลูก
ไล่ออกค่ะ
ไม่นะคะท่านประธานท่านรอง
คุณแม่ ผมไม่อยากตกงานนะครับ
ตาเดียวไม่หรอกลูกท่านมีจิตเมตตาอยู่แล้ว
ออมเอาไงลูก
ไม่ไล่ออกก็ได้ค่ะ แต่จะทันบนพวกคุณ พร้อมตัดเงินเดือน ถ้าพวกคุณยังมีพฤติกรรมแบบนี้อีกฉันจะไล่ออก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จำคำหลวงตาซอกกาไว้นะครับ สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม
และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ
ค่ะท่านทราบแล้วค่ะท่าน
กลัวลูกติดจะฮุบสมบัติก็เลยบอกรหัสกับคนขับรถเนี่ยนะ
ถ้าแกยังไม่ยอมฟื้นความจำฉันจะต้มลูกพวกนี้ให้แกกิน
ถ้ากดรหัสผิด สัญญาณเตือนภัยก็จะดัง
ลุง จำได้หรือยังนี่รูปใคร ค่อยๆนึกดูนะ ใช่รูปลูกสาวลุงไหมใช่ไหมลุง จำไม่ได้เหรอคะ นี่ล่ะ ใช่ครอบครัวของลุงไหม คุณท่านคุณบีม
นี่ได้เรื่องหรือยังเนี่ยเป็นเดือนแล้วนะ
ยังเลยค่ะคุณท่าน
คุณแม่คะทำไมเราต้องอดทนด้วยคะพาลูกเขาไปไว้บ้านพักคนชราไม่ดีกว่าเหรอคะ หนูจะได้มาอยู่ห้องนี้แทน
ไม่ได้ลูกมีมันคนเดียวที่รู้รหัสตู้เซฟ
ทำไมคุณพ่อต้องบอกรหัสตู้เซฟคนอื่นด้วยแทนที่จะบอกพวกเรา
คุณพี่เขาไม่ไว้ใจแม่น่ะสิเพราะตอนที่แม่มาเจอท่านแม่มีหนูแล้ว
หอกลัวลูกติดจะฮุบสมบัติก็เลยบอกรหัสกับคนขับรถเนี่ยนะ
นี่ถ้าไม่ติดว่าตู้เซฟมีระบบนิรภัยแม่สั่งรื้อตู้ไปแล้ว
แล้วถ้าคุณลุงเขาไม่ฟื้นความจำล่ะคะเราไม่ต้องรอไปเป็นชาติเลยเหรอคะคุณแม่
ไม่หรอกลูก เอามานี่สิ ถ้าแกยังไม่ยอมฟื้นความจำฉันจะต้มลูกพวกนี้ให้แกกิน
ถ้ากดรหัสผิดสัญญาณเตือนภัยก็จะดังเฮ้ยไม่เอาดีกว่า
บีม ใครทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
แม่บ้านนี่
ใช่ค่ะพอดีว่าหนูมาทำความสะอาดตู้เซฟนะคะ
คราวหลังถ้าฉันไม่ได้ใช้อย่าเสนอหน้ามาแถวนี้นะ ถ้าเกิดสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นมาเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
ค่ะค่ะเข้าใจแล้วค่ะ อืม อืม อร่อย ไม่เอาหรออร่อยนะ
ไม่เอาหรอกพี่ลูกหมู ท้องยิ่งไม่ดีอยู่
ตามใจ เออแล้วคุณลุงเป็นยังไงบ้างล่ะ
ยังจำความไม่ได้เลยพี่ลูกหมู
พี่ขอขึ้นไปดูคุณลุงหน่อยได้ไหมจะได้ช่วยออมดูแลคุณลุงอีกแรงไง
ไม่ได้หรอกพี่ลูกหมู คุณท่านสั่งห้าม ไม่ให้ใครเข้าใกล้เด็ดขาดนอกจากหนู
อ๋อ พี่ก็ถามไปอย่างนั้นแหละเผื่อได้
ลุง เดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
ลุง หนูขอโทษนะ ที่ทำให้ครอบครัวลุงเดือดร้อน ตอนนี้ หนูกลับมาแล้ว ลุงจำหนูได้ไหม หนูลูกหมู ลูกสาวพ่ออดุลไง ลุงเคยเลี้ยงหนูตั้งแต่เด็กๆ ลุงจำได้ไหม หลายปีที่ผ่านมา หนูกลัว หนูเลยไม่กล้าปรากฏตัว หนูขอโทษนะลุง
คุณลูกหมู
เออ ลุง ลุงไม่ต้องหรอกลุง ลุงจำหนูได้แล้วใช่ไหมจำได้แล้วคุณลูกหมู หนูดีใจนะ ที่ลุงฟื้นความจำแล้ว
ลุง เสียงใครอ่ะ คุณท่านมาเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูมาใหม่นะจ๊ะ
เสียงอะไรอ่ะ ก็ไม่มีใครนี่ ลูกสาวก็หน้าตาดี ทำไมลุงจำไม่ได้เนี่ย
น้องดาว
คุณท่านคะ คุณท่าน
ไหนไหนมันจำความได้แล้วเหรอ
ได้แล้วค่ะคุณท่าน
ตาเสิร์ช ฉันชื่ออะไร
คุณจุ๋ม
วิว ตาเสิร์ชบอกรหัสตู้เซฟมาเร็ว
แม่บ้าน เอามือปิดหูก่อนสิ
ค่ะ
เอาเร็วๆสิตาเสิร์ชมัวแต่ก้มหน้าก้มตาอยู่นั่นแหละ
สาม
สามแล้วอะไร เร็วๆ
เจ็ด สี่
สามเจ็ดสี่
สามเจ็ดสี่
เอาแล้วอีกสามตัวละตาเสิร์ช
ท่านอดุลบอกผมไว้แค่นี้ ส่วนสามตัวหลัง ท่านบอกไว้กับลูกสาวของท่าน
ฮะลูกสาว
คุณแม่
คุณพี่มีลูกสาวตั้งแต่เมื่อไหร่ทำไมฉันไม่รู้
ท่านอดุลมีลูกสาวกับภรรยาคนแรก ก่อนที่จะมาเจอคุณจุ๋มครับ
ตู้เซฟโดนงัด
บีมเข้าไปดูสิลูก
ค่ะคุณแม่
มีอะไรไหมลูกบีม
ไม่มีค่ะคุณแม่
ดูให้ทั่วๆสิลูก
ค่ะ
พวกคุณหาอันนี้กันอยู่ใช่ไหมคะ
แม่บ้านเธอกล้าดียังไงมางัดตู้เซฟของฉัน
ขอโทษนะคะ หนูไม่ได้งัดค่ะ
โกหกถ้าเธอไม่ได้งัดแล้วตู้เซฟมันจะเปิดมาได้ยังไง
ก็ใช้รหัสเปิดยังไงล่ะคะ ไม่เห็นจะยาก
รหัสเปิด คนที่รู้รหัสก็มีแค่ตาเสิร์ชกับลูกสาวของคุณพี่ <laughs> หรือว่า
ใช่ค่ะ หนูนี่แหละ ลูกสาวของคุณพ่ออดุล และในซองนี้ก็คือพินัยกรรม ที่คุณพ่อยกทรัพย์สินทั้งหมดให้หนู
คุณแม่โกหกแอบอ้างหน้ามีอาย พูดข้างๆขู่ๆไหนละพยานมีหรือเปล่า ไม่มีละสิ
ผมนี่แหละเป็นพยานได้
ตาเสิร์ช
ผมเลี้ยงคุณลูกหมูมาตั้งแต่ตัวเล็กๆ ผมยืนยันได้ว่าเขาคือลูกสาวของท่านอดุล
พวกคุณทำอะไรกับครอบครัวลุงไว้ เตรียมตัวรับผลกรรมได้เลย ฉันแจ้งตำรวจไปแล้ว ตอนนี้เขากำลังมา
ฮะตำรวจ คุณแม่ทำไงดีคะ ทำไงหนีสิลูกไป
คุณลุงคะ คุณพ่อแต่งตั้งให้คุณลุงเป็นผู้จัดการมรดกนะคะ มีรายได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากกำไรของบริษัทค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณลูกหมู
ดีใจด้วยนะคะลุง
ขอบใจลูก
ส่วนเธอ ออม ฉันจะจ้างเธอดูแลคุณลุงนะ ให้เงินเดือนสองเท่าจากเงินเดือนแม่บ้าน
ขอบคุณนะคะคุณลูกหมู
ยินดีด้วยนะลูก
ขอบคุณค่ะลุง
ไม่เป็นไรจ้ะออม